สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาไปชมวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ได้สร้างขึ้นเมื่อในราชสมัยของพระเจ้าอาทิตยราชนะครับ ราชวงศ์รามัญนะครับ ซึ่งครอบครองเมืองหริภุญชัยนะครับ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 1590 นะครับ วิธีการเข้ามานมัสการสักการะองค์พระธาตุนะครับ สามารถซื้อดอกไม้ธูปเทียนได้ที่บริเวณหน้าวัดนะครับ ก็จะมีชุดต่างๆครับ เช่น ชุดสรงน้ำพระธาตุ มีธูปเทียนประจำวันเกิด เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในวัดแล้ว ก็เข้าไปกราบหลวงพ่อที่วิหารหลวงก่อน และเดินมาด้านหลังก็จะพบกับพระธาตุ เพื่อนๆอย่าเพิ่งจุดธูปนะครับ ให้เดินถือธูปนะครับ และสวดมนต์ภาวนานะครับ รอบพระธาตุเวียนขวานะครับ 3 รอบ เมื่อครบแล้วเพื่อนๆให้มาจุดธูปและกล่าวคำนมัสการอีกครั้ง รวมทั้งขอพรต่างๆ แล้วปักธูปลงบริเวณที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้ครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาสรงน้ำพระธาตุกันต่อได้เลยครับ ในบริเวณวัดนะครับ มีจุดที่จะให้เพื่อนๆได้กราบไหว้นมัสการและเที่ยวชมมากมายนะครับ ปูชนียวัตถุและถาวรวัตถุของวัด ประตูโขงสร้างในสมัยพระเจ้าติโลกราช เป็นศิลปะแบบพุกาม ราชสีห์อยู่หน้าประตูโขงหนึ่งคู่สร้างในสมัยพระเจ้าติโลกราช วิหารหลวง สร้างเมื่อพ.ศ. 2055 โดยพระเมืองแก้ว และมีวิหารพระพุทธ วิหารพระเจ้าทันใจ วิหารพระละโว หอธรรมหลวง หรือหอพระไตรปิฎก เขาพระสุเมรุจำลอง หอกังสดาล วิหารพระบาทสี่รอย สร้างโดยครูบาศรีวิชัย ซึ่งจำลองมาจากวัดพระบาทสี่รอยที่จังหวัดเชียงใหม่ วิหารเจ้ากระเกลือ วิหารพระไสยาสน์ วิหารพระเจ้าพันตน สุวรรณเจดีย์หรือปทุมเจดีย์ เจดีย์เชียงยันหรือเจดีย์แม่ครัว พระอุโบสถ วิหารพระมหากัจจายนะ หรือพระปุ๋มพระยา อุโบสถภิกษุณี มณฑปพระอัฏฐารส วิหารสะดือเมือง และพิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุหริภุญชัย การมาเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนนี้ นอกจากได้ความสบายใจได้บุญ และยังได้ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ต่างๆอีกมากมายนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เกิดปีระกาหรือปีไก่ วัดพระธาตุหริภุญชัยนี้เป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาไหว้มากราบเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตได้ครับ การเดินทางมาวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ถ้าท่านใดขับรถมานะครับ ก็วิ่งมาบนถนนสายเอเชีย มุ่งตรงมายังตัวเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ พอถึงตัวเมืองก็ใช้เส้นทางถนนเจริญราษฎร์ วัดตั้งอยู่ริมถนนหาง่ายครับ